ห้า สิ่งที่ท่านต้องรู้ก่อนซื้อรถมือสอง มีหลายๆท่านสอบถามผมมาว่า ไม่มีความรู้ดูรถมือสองไม่เป็น กลัวถูกหลอก กลัวได้รถย้อมแมว ช่วยแนะนำฉันหน่อยได้ไหม จะต้องทำอย่างไร มาดูกันนะครับว่าถ้าหากว่าท่านเป็นหนึ่งคนที่กำลังจะเลือกซื้อรถมือสองแล้ว ท่านมีปัญหาเหมือนกับพ่อพี่น้องท่านนี้ไม่ว่าจะเป็นกลัวถูกหลอก กลัวได้รถสภาพไม่ดี กลัวได้รถผิดกฎหมายโอนไม่ได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ของท่านที่กำลังจะเลือกซื้อรถมือสอง คลิปนี้ผมจะมาแบ่งปันหรือว่าให้ความรู้เกี่ยวกับการดูรถมือสองเบื้องต้นนะครับ แต่หากว่าท่านจะซื้อรถมือสองสักคันหนึ่งนั้น สิ่งที่ท่านจะรู้นั้นจะต้องรู้ด้วยกันอยู่ ห้า สิ่ง สิ่งแรกนั้นก็คือท่านต้องรู้ว่าน็อตดูอย่างไรนะครับ ส่วนที่สองก็คือตะเข็บดูอย่างไร ส่วนที่สามนะครับก็คือตัวเลขดูอย่างไร เลขเครื่องเลขแชสซีดูอย่างไรนะครับ ส่วนที่สี่นั่นก็คือนะครับเอกสารเกี่ยวกับตัวรถท่านจะต้องรู้ว่าดูอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นชุดโอนลอย เล่มทะเบียน ใบโอนลอย หนังสือมอบอำนาจ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับท่านจะต้องรู้ว่าดูอย่างไร และส่วนที่สำคัญที่สุดอีกส่วนหนึ่งนั้นก็คือในส่วนของราคาและก็รุ่นรถ รุ่นท็อปราคาเท่าใด รุ่นรองท็อปราคาเท่าใด รุ่นเริ่มต้นราคาเท่าใด รถปีสูงราคาเท่าใด รถปีต่ำราคาเท่าใด เห็นไหมครับว่า ห้า สิ่งที่ท่านจะต้องรู้นั้น ท่านสามารถที่จะรู้ได้ก่อนที่จะซื้อรถมือสอง แต่หากว่าท่านมีความรู้แล้ว ท่านจะมีความเสี่ยงน้อยที่สุด หรือว่าท่านก็จะได้รถสภาพดี คุณภาพดี ราคาสมเหตุสมผลตามที่ท่านต้องการ แต่ถ้าหากว่าท่านไม่มีความรู้เกี่ยวกับรถมือสองอย่างที่ผมบอกไป ท่านอาจเป็นเหยื่อ หรือว่าท่านอาจถูกหลอก หรือว่าท่านอาจถูกมิจฉาชีพหลอกลวงท่านก็ได้ ฉะนั้นการที่จะซื้อรถมือสองสักคันหนึ่งนั้น ผมแนะนำให้ท่านนะครับ ลองศึกษาหาความรู้ก่อน หรือว่าลองศึกษาสิ่งที่ผมพูดไปก่อน ถ้าหากว่าท่านอยากจะรู้ในเชิงลึกว่ามีอะไรบ้างนะครับ ท่านสามารถที่จะโทรสอบถามผมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด ทวนอีกครั้งนะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด ผมนาวินผู้ก่อตั้งช่อง YouTube รถมือสองรถในฝัน งานของผมนั้นก็คือสอนดูรถมือสอง แต่หากว่าท่านอยากจะมีความรู้เกี่ยวกับรถมือสอง ท่านสามารถที่จะติดตามรับชมคลิปผ่านช่อง YouTube รถมือสองรถในฝันของผมได้ ผมมาช่วยคุณ ผมมาช่วยคุณเลือกซื้อ ผมมาทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้คุณ ก่อนที่คุณจะเลือกซื้อรถมือสองนั่นเอง อย่าลืมนะครับ ถ้าหากว่าท่านไม่อยากถูกหลอก ท่านต้องการมีความเชื่อมั่น ท่านต้องการลดความเสี่ยง อย่าลืมติดต่อมาที่ผมก็แล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ